ความความหังเลย
กำลังกินดี ตอนนี้วัวก็แทะเล็มนะครับกินฟางเนาะในแปลง ในแปลงนาข้าวนะครับที่เราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมีฟางมีความชื้นนะครับช่วงนั้น เราก็เลยไม่อัดนะครับไม่อัดฟางตัวนี้ปล่อยให้วัวมันมาแทะเล็มได้นะครับตัวนี้ อยู่ในแปลงเลยนะครับ ก็จะมากินหญ้าแล้วก็ลูกมันลูกตัวเล็กๆนะครับก็ ปล่อยแทะเล็มตามแม่มัน ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์สองทางนะครับหนึ่งวัวก็ขี้ใส่แปลงนานะครับ ตาข้าวก็จะได้ ปุ๋ยเนาะได้ฝุ่นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็วัวก็จะได้กินหญ้าแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยทีนี้มันก็จะทำให้วัวแข็งแรงนะครับ แข็งแรงโตเร็วเนาะ แล้วก็เสริมด้วย หญ้าหมักนะครับ แล้วก็แป้ง มันหมักยีสต์นะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครับกับช่องโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ก้อนนะครับพี่ชายเนาะที่อยู่ดูแลฟาร์มนะครับนั่นก็เป็นวัวของเรานะครับ
ครับ
เนาะตัวนี้ล้อมไว้เลยบอกพี่ก้อน
ตัวนี้เหรอ
ล้อมไว้หมดเนาะ
ล็อกแล้ว
ให้วัวอยู่ ใน
เป็นคอกใหญ่ครับ
เป็นคอกใหญ่นะครับ
คอกใหญ่
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พี่ก้อนทำโรงเรือนเก็บฟางเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ มองดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโรงเรือนเก็บฟางที่เราเพิ่งทำเสร็จใหม่นะพี่เนาะ
ครับเพิ่งทำเสร็จใหม่
อ่า ก็ ประมาณแปดเสาเนาะ
ครับ
แปดเสานะครับ กว้างนี่นะกว้างนี้ประมาณสี่เมตรเนาะ
สี่เมตรสี่สี่
สี่เมตรนะครับ แต่ละห้องสี่เมตร ตัวนี้ ใช้เก็บฟางนะพี่เนาะ
ครับ
เก็บฟางก้อนนี้ผมอยู่กับพี่ก้อนก้อนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ก้อน อยู่กับไอ้ วัวตัวใหญ่ที่สุดเนาะ
ครับ
ในฟาร์มนะครับ
ตัวนี้ผสมเสร็จ ก็ประมาณสัก สองเดือนได้แล้ว
มันท้องแล้วพี่ ประมาณสองเดือนแล้วเนาะ
ครับ
โอ้
ประมาณสองเดือนแล้วก็อีก
คือท้องมาเริ่มใหญ่เนาะ
อีกโน่นโน่นโน่นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ก็
ตวนี้ออกมาได้พี่
เกือบสัอง โอ้หัวเป็นกี่กาก ทำทำเรื่องเฉยเพิ่นจะนี่เลย
ตัวนี้นะครับเป็น ช่วงที่เรา ทำลง โรงเรือนนะครับเก็บฟางก้อนนะครับเนาะ เราจะทำไว้ติดกับ บ่อหมักมันยีสต์นะครับ ด้านนี้เราก็จะล้อมล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วเป็นแปลงปล่อยวัวนะครับ ปล่อยวัวแทะเล็มเนาะ มันก็จะมากินน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ กินน้ำ ตัวนี้มันก็จะมา หลังจากแทะเล็มเสร็จนะครับ มันก็จะมากินหญ้าเนาะ กินน้ำอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอา ก้อนฟางตัวนี้นะครับ ไปปล่อยให้มันกินได้เลยนะครับตัวนี้ เนาะ อย่างนี้นะครับมันก็จะมา กินน้ำนะครับตรงนี้เป็นจุดให้น้ำด้วย พี่ก้อนแกก็จะ เอาน้ำมาปล่อยไปตรงนี้นะครับ วัวก็จะมาแทะเล็มอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่กับกองฟางนะครับ กองฟางตัวนี้เลย อันนี้ออกมาได้พี่ ตรงนี้เป็นบ่อหมักมันยีสต์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับวัวก็กินไป ได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับที่เราหมักไว้นะครับเราก็ทยอยให้มันกินนะครับ ปนกับหญ้าบ้างนะครับฟางบ้างเนาะ ก็ถือว่าเป็นอาหารข้นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น กองฟางนะครับ เป็นโรงเรือนเก็บฟางที่เรา ทำขึ้นมานะครับตอนนี้เก็บไว้นะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับอยู่ติดกันเลย บริเวณนี้ นะครับก็จะมีกองฟางนะครับ เป็นโรงเรือนที่เรา เพิ่งสร้างเสร็จนะครับเพิ่งสร้างเสร็จ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เดิมทีเราเก็บไว้กับใกล้กับคอกวัวนะครับ แต่กลัวนะครับเนาะ บริเวณมันแคบนะครับกลัวจะไม่พอกินก็เลยต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้ เป็นโรงเรือนเก็บฟางนะครับ ตัวใหม่ที่เราทำขึ้นนะครับ อยู่ติดกับบ่อหมักมันเลยนะครับบ่อหมักมันยีสต์นะครับ ตอนนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเก็บฟางไว้เนาะไว้วัวนะครับ เราจะมีอยู่สองจุดนะครับรวมกันก็เกือบพันก้อน ที่เรามองเห็นนะครับตอนนั้น เก็บฟางไว้วัวนะครับเนาะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ ใกล้บ้านพักเลยนะครับตรงนี้ เก็บไว้นะครับก้อนใหญ่นะครับเป็นก้อนใหญ่ อัดไว้เลยเนาะ เกือบพันก้อนนะครับตรงนี้ สต็อกไว้วัวโดยกินกินโดยตรงนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปดู จุดนู้นนะครับ
ความความหังเลย
กำลังกินดีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่อยู่ใกล้สุดนะครับใกล้โรงเรือนเก็บฟางเรามากที่สุดนะครับเราก็จะ เอาฟางข้าวเก็บไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ล้อมรั้วกันวัวไว้นะครับ พอถึง ช่วงที่เราจะให้อาหารเราก็สามารถที่จะ โยนฟางหรือว่าโยนหญ้าลงมาตรงนี้เลยนะครับ วัวมันก็จะชินนะครับก็จะมารอกินอยู่ตรงนี้ และบริเวณนี้เราก็จะปล่อยให้ มันแทะเล็มด้วยนะครับเป็นแปลงแทะเล็มด้วยเนาะวัวส่วนหนึ่งก็มันก็จะมารวมตัวอยู่นี่เพราะว่าเป็นจุดให้อาหารแล้วก็เป็นจุดให้น้ำด้วย หลังจากมันกินเสร็จสมบูรณ์นะครับมันก็จะมาแทะเล็ม อยู่ในแปลงนี้นะครับ วันนี้ก็กั้นอยู่ประมาณ เกือบสิบไร่นะครับตอนนี้ เป็นแปลงยางพารานะครับ ได้ประโยชน์สองทางนะครับนอกจากวัวได้กินหญ้าแล้วก็ ขี้ใส่แปลงยางพารานะครับยางพาราก็จะได้ปุ๋ยไปด้วยนะครับเป็นปุ๋ยคอกเนาะ เป็นการพึ่งพาเอื้ออาศัยกันนะครับ ระหว่างพืชกับสัตว์นะครับ นี่นะครับ ดอกคูณกินกับ อีกดาวนะครับพี่ดาว ดอกคูณนี่เกิดทีหลังเนาะ อ่า ดอกคูณเกิดทีหลังนะครับ
ส่วนไอ้ดาวไม่ไอ้ดาวได้
<laughs>
ตัวเล็กมาก
อันนี้มันโตแล้วครับ โอ้ทองโค ไอ้นี่ยังไม่กินของเขาวะเนี่ย กินนั่นยังไม่เป็นวะเนี่ย กินเป็นยังครับ อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว ตัวเล็ก อิ่มแล้ว ถ่ายมาตรงแปลงนะครับ มันกินดีมากนะครับมันกินดีมาก คำใหญ่เลยนะครับ ก็มาใส่ตรงรางตรงนี้นะครับ อ่าแต่ละตัวมันก็จะกินเนาะมันชอบนะครับ หญ้าพันธุ์นี้นะครับก็ข้อดีคือมันแตกกอนะครับ เป็นหญ้าพันธุ์ที่แตกกอดีนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตสูงวัวก็ชอบกินนะครับเพราะว่าใบมันอ่อน ใบมันไม่แข็งไม่ไม่คมนะครับไม่บาดเนาะ มันนิ่มนะครับค่อนข้างจะนิ่มถ้าเราบายดูนะครับสัมผัสดูนะครับ นี่ครับมันก็จะกินนะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็กิน กินทุกตัวเลยนะครับ กินทุกตัวเลยนะครับดูฝั่งนี้นะครับว่ามันกินดีไหม นี่ก็กินดีนะครับ อ๋อ ทีนี้เราก็จะประยุกต์นะครับใช้ถังสองร้อยลิตรผ่าครึ่งนะครับทำเป็นรางอาหารเนาะ นี้วัวก็กินดีเหมือนกันนะครับ
Okay.
ก็หญ้าใส่ ใส่ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมาแท่เล็มเนาะ แท่เล็มเลย เนาะ อันนี้อิ่มยังเนี่ย เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาล Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ